สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ผมเด่นขอนแก่น ร้านของขวัญพระเครื่อง ตามคำเรียกร้องต่อจากคลิปที่แล้ว นั่นคือการแนะนำวิธีดูเหรียญรุ่นแรกยอดนิยม ของพระอริยสงฆ์ภูผาแดง หลวงพ่อผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขต บล็อกสระเอคงเค บล็อกสระเอคงเคคอติ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ว่ามีวิธีการดูยังไงสำหรับเหรียญหลักเมืองขอนแก่น และเหรียญยอดนิยมภาคอีสาน เป็นเหรียญที่มีค่านิยมเช่าหาหลักหมื่นหลักแสนมาอย่างยาวนานของนักสะสมพระเครื่อง ว่าสุดยอดพุทธคุณสำหรับผู้ที่เช่าบูชา เป็นเหรียญที่มีเรื่องเล่าจนถึงปัจจุบัน นักเลงพระเครื่องในสมัยอดีตกลัวกันมาก และเล่าต่อๆกันมาว่าหากใครบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อผางแล้วดื่มเหล้า จะทำให้พระหลุดจากคอหาย หรือมีเหตุให้เสียทรัพย์ นักเลงพระเครื่องในสมัยอดีต จึงไม่กล้าแขวนวัตถุมงคลของหลวงพ่อผาง หากวันไหนไปสังสรรค์ดื่มกินตามงานสังคมต่างๆ เพราะหลวงพ่อผางท่านรักษาสัจจะเป็นที่ตั้งดุจทองคำ ปฏิบัติภาวนาอย่างเอกอุเพื่อหาทางหลุดพ้น ท่านตั้งสัจจะอธิษฐานเพื่อบรรลุธรรม ศิษย์คนไหนมาขอวัตถุมงคลของท่าน ท่านจะให้ตั้งสัจจะก่อนรับเหรียญท่านไปห้อยคอบูชา หลวงพ่อผางท่านจะพูดว่า เมื่อเสกให้เป็นพระแล้วก็อย่าเอาพระรัตนตรัย คือเหรียญของท่านไปกินเหล้านั่นเอง ผมถามอาจารย์ของผม นั่นก็คือ หลวงปู่พระครูปิยสารธรรม อดีตเจ้าคณะอำเภอชนบท อดีตเจ้าอาวาสวัดบึงแก้วจังหวัดขอนแก่น ที่เคยขออนุญาตจัดสร้างรูปหล่อปั๊มเขากว้างรุ่นแรก ของหลวงพ่อผางจิตตคุตโต ท่านเล่าให้ผมฟังว่า ใครเข้าไปขอพระเครื่องกับหลวงพ่อผาง หรือให้ท่านเมตตาปลุกเสกสำทับให้ ท่านจะถามเป็นภาษาอีสานก่อน เลยว่า มึงมาขอของกูไปห้อยข้อบูชาเนี่ย มันดีอีหลีบอ ชาวบ้านตอบว่า ดีครับหลวงปู่ หลวงพ่อผางถามต่อว่า แมนอีหลีบ่ ชาวบ้าน แมนครับ หลวงปู่ผาง หาดีอีหลีอ่ะก็จะพากันเอาพระอรหันต์ไปกินเหล้าเด้อ นี่คือคำพูดที่หลวงพ่อผางจิตตคุตโต ท่านบอกศิษย์ทุกคนเป็นเรื่องจริงที่ห้ามแขวนพระท่านไปกินเหล้า เพราะท่านปลุกเสกวัตถุมงคลของท่านให้เป็นพระแล้ว ให้ละอายต่อบาป ห้อยแล้วให้มีใจเป็นพระนั่นเอง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผางจิตตคุตโต นั้นจ้างโรงหล่อพระชโลกุลพาณิชย์ แขวงวัดลาดบพิตร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นโรงหล่อพระชื่อดังในสมัยนั้นเป็นผู้รับงานปั๊มพระ ท่านพันเอกเฉลิมคำลพวงศ์รองเจ้ากรมการขนส่งทหารบก และคุณสุทธินาคสมภพ เป็นผู้ออกทุนในการจัดสร้าง เพื่อหาปัจจัยสร้างอุโบสถวัดป่าธรรมเวกอำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น จนกว่าอุโบสถวัดป่าธรรมเวกจะแล้วเสร็จ จึงจะเลิกปั๊มเหรียญรุ่นแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง หลวงปู่พระครูโอภาสสมณกิจ เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมเวก และเป็นเจ้าคณะอำเภอชนบทฝ่ายธรรมยุตในขณะนั้น ดังนั้นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผางจิตตคุตโต จึงมีหลายบล็อกหลายพิมพ์ เพราะปั๊มออกมาเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของศิษยานุศิษย์ในการร่วมทำบุญสร้างอุโบสถ ให้เช่าบูชาเหรียญละสิบบาท ไม่แยกบล็อกแยกพิมพ์ เนื้อเงินบูชาหนึ่งร้อยบาท จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จึงเลิกสร้างเหรียญรุ่นแรก เพราะอุโบสถฉลองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นเอง ปัจจุบันโรงหล่อชโลกุลพาณิชย์ ยังไม่เลิกกิจการรับปั๊มพระ และจัดสร้างวัตถุมงคล ส่วนมากรับงานทำเครื่องราชและถ้วยรางวัลเสียเป็นส่วนใหญ่ พระเครื่องนั้นมีโรงงานปั๊มพระ หลายแห่งเกิดขึ้น ชโลกุลพาณิชย์จึงมีบทบาทน้อยลงในวงการพระเครื่องในยุคปัจจุบัน การแกะแม่พิมพ์เหรียญรุ่นแรกนั้น บล็อกแรกก็คือบล็อกสระเอคงเค ก่อนที่แม่พิมพ์จะแตกเป็นบล็อกสระเอคงเคคอติ่ง ผมจึงต้องอธิบายคู่กันระหว่าง เหรียญสระเอคงเคดูยังไง และเหรียญสระเอคงเคคอติ่งดูยังไง เพราะถ้าไม่อธิบายเหรียญสระเอคงเคให้เข้าใจเสียก่อน ก็จะไม่เข้าใจบล็อกสระเอคงเคคอติ่งนั่นเอง หากสมาชิกยังไม่เข้าใจวิธีการผลิตของโรงหล่อพระในอดีต ว่ามีกระบวนการผลิตยังไง ผมจะอธิบายคร่าวๆอย่างนี้ครับ คือ เมื่อช่างแกะแม่พิมพ์พระทั้งด้านหน้าเหรียญและแม่พิมพ์พระหลังเหรียญแล้ว หรือเรียกง่ายๆว่าบล็อกด้านหน้าและบล็อกด้านหลัง โรงหล่อพระจะต้องทำตัวตัดเหรียญให้ขาด ตามรูปทรงที่แกะแม่พิมพ์มา หรือที่เรียกกันว่าตัวตัดเหรียญ เพราะถ้าหากไม่มีตัวตัดเหรียญจะนำเหรียญพระมาห้อยคอไม่ได้ เพราะจะได้แม่พิมพ์เหรียญแบบสี่เหลี่ยม หรือแบบวงกลมไม่ตัดปีกออกมา ด้านหน้าและด้านหลัง หรือที่เรียกกันว่าเหรียญปั๊มรองพิมพ์ไม่ตัดปีก แผ่นทองแดงหรือแผ่นทองเหลือง ตามที่คณะกรรมการวัดจ้างโรงหล่อพระ ปั๊มนั้นจะหนาหรือบางอยู่ที่การรีดแผ่นโลหะของโรงหล่อพระที่รับงาน และปั๊มพระตัดเหรียญออกมา ตัวตัดจะทำให้เหรียญรองพิมพ์ไม่ตัดปีกขาดออก จึงสำคัญอย่างมากในการชี้ชัดว่า พระนั้นสร้างออกมาพร้อมกัน และตัดสินแท้หรือเก๊ได้ทันที เพราะถ้าหากเหรียญแท้ แม่พิมพ์พระจะต้องเป็นตัวตัดเดียวกัน จะปั๊มอีกกี่เหรียญก็จะเป็นเกลียวเดียวกัน หูเจาะเดียวกันนั่นเอง นี่คือข้อสรุปของการเล่นหาพระเครื่องในยุคปัจจุบัน ที่จะต้องสอนวิธีการดูตัวตัด และหูเจาะเหรียญนั่นเองครับ เขาเรียกการยอมรับกันอย่างเป็นมาตรฐานสากลทั่วไป หากสมาชิกดูพิมพ์พระไม่ได้ ดูตัวตัดและหูเจาะไม่ได้ ก็สะสมพระเครื่องไม่ได้แน่นอน หากท่านจะเช่าหาพระเครื่องทุกหลวงพ่อ เมื่อดูพิมพ์พระและตัวตัดไม่ได้ ก็จะต้องซื้อรับประกันอย่างเดียว โอกาสที่จะส่องเองและเข้าใจเองนั้นคงยาก เพราะไม่เข้าใจการปั๊มของเหรียญยุคต่างๆ ผมจะเทียบเหรียญแต่ละรุ่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อจะเข้าใจง่ายๆ ถึงพิมพ์พระ ตัวตัดขอบเหรียญและหูเจาะเหรียญ สังเกตให้ดีๆนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นพิมพ์เดียวกัน หูเจาะเดียวกัน ขอบตัดเดียวกัน แสดงว่าปั๊มออกมาพร้อมกัน หากเอาพระแต่ละหลวงพ่อซึ่งสร้างไล่เลี่ยกันเอามาเปรียบเทียบ หูเจาะก็จะไม่เหมือนกัน ขอบตัดก็จะไม่เหมือนกัน แม้นการตัดขอบเหรียญพระนั้น จะเป็นยุคสมัยเดียวกัน รอยตัดขอบข้างเหรียญคนละรอยกัน ขอบตัดข้างเหรียญที่ช่างสมัยก่อนแต่งตะไบนั้น เครื่องมือไม่ทันสมัยแบบโรงหล่อปัจจุบัน ตะไบขอบจะหยาบ ช่างแต่งขอบเหล็ก เพื่อตัดขอบเหรียญให้ขาด จะต้องตะไบขอบและหลายรอบ กว่าจะพอดีขอบเหรียญที่แกะมา ถึงให้ช่างทำตัวตัดขอบเหรียญแบบเดิมอีกครั้งก็ทำไม่ได้ ขอบเหรียญพระแต่ละหลวงพ่อจึงไม่เหมือนกัน หลวงพ่อผางก็เช่นเดียวกันครับ หากท่านจะเอาเหรียญพระของหลวงพ่ออื่นที่สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เหมือนเหรียญหลวงพ่อผางแล้ว มาบอกว่าเป็นตัวตัดเดียวกันไม่ได้ เพราะสร้างคนละวาระ หูเจาะก็จะไม่เหมือนกันแน่นอน แม้นพระนั้นจะแท้ก็ตาม เหมือนเหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาท ที่ผมเอามาเทียบให้ดูขอบเหรียญ ถ้าปั๊มออกมาพร้อมกัน ขอบตัดจะต้องเหมือนกัน จะเอามาซ้อนกันกี่เหรียญก็ขอบเดียวกัน หากเอาเหรียญห้าบาทกับเหรียญสิบบาทมาประกบกัน ขอบข้างก็จะไม่เหมือนกัน นั่นแสดงว่าคนละตัวตัด หากเราศึกษาพระเครื่อง เมื่อเอาพระรุ่นเดียวกัน พิมพ์เดียวกัน ปีเดียวกัน มาประกบกัน หากขอบไม่เหมือนกัน จะต้องมีเหรียญหนึ่งแท้เหรียญหนึ่งเก๊ หากเราจะเอามาดูขอบเหรียญและหูเจาะนั้น ถ้าแม่พิมพ์เหรียญนั้นมีตัวตัดเดียว เว้นเสียแต่ทางวัดที่จัดสร้างบอกพระมีสองตัวตัด แต่เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผางจิตตคุตโต บล็อกสระเอคงเค และบล็อกสระเอคงเคคอติ่ง มีตัวตัดเดียว จึงฟันธงได้ง่ายเรื่องแท้เก๊ เพราะคงเคและคงเคคอติ่ง ต้องขอบเดียวกัน หูเจาะเดียวกันนั่นเอง สมัยก่อนรูเจาะห่วงเหรียญพระ ใช้ดอกสว่านและใช้มือกด ต้องจุ่มน้ำมันเพื่อเจาะรูห่วงในการเจาะเหรียญแต่ละครั้ง ไม่เหมือนโรงหล่อพระในสมัยปัจจุบันที่ใช้เข็มเจาะในการผลิตให้ทันสมัยกว่าในอดีต ทำให้หูเจาะห่วงเหรียญพระในปัจจุบันดูเรียบร้อยกว่าเหรียญในอดีตเป็นอย่างมาก นี่คือการอธิบายขั้นตอนการผลิตของโรงงานทำพระเครื่องในอดีต ว่าแตกต่างกับโรงงานปั๊มพระในยุคปัจจุบันยังไง เมื่อท่านเข้าใจการผลิตเหรียญปั๊มยุคต่างๆแล้ว ก็จะศึกษาเหรียญพระเกจิคณาจารย์ทุกหลวงพ่อได้อย่างถูกวิธีครับ คลิปต่อไปจะเป็นการสอนดูเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผางจิตตคุตโตปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง บล็อกสระเอคงเค และเหรียญบล็อกสระเอคงเคคอติ่ง โปรดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้จัดทำคลิปวิดีโอที่มีสาระและความรู้ดีๆออกมา ขอท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดถูกใจและกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ